เล่าเช้านี้เรื่องของการควบคุมตัวแกนนำนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมานางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือว่านางสาวมายซึ่งเป็นผู้พูดคนสุดท้าย ช่วงที่มวลชนเนี่ยเคลื่อนขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็มีการยื่นหนังสือลาออกให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเซ็น เนี่ยค่ะนางสาวมายถูกจับตามหมายจับในความผิดฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินค่ะ ถูกจับที่ซอยราชวิถี 3 ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะหลังจากที่เสร็จสิ้นจากการไปชุมนุมนางสาวมายระบุว่าเธอไม่รู้สึกกลัวที่ต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็เห็นว่าการเข้าจับกุมเป็นการจับกุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะจับในยามวิกาล ก่อนที่ตำรวจจะนำตัวนางสาวมายขึ้นรถและนำไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนตชด.ภาค 1ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ เป็นหมายจับที่สน.ลุมพินีไปขอศาลแขวงปทุมวันนะคะอนุมัติหมายจับ รวมทั้งหมด 12 คนจากกรณีที่ไปร่วมปราศัยที่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ